สวัสดีครับ ผมธารัชรับดูลายมือผารัตพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาพูดถึงหัวข้อเกี่ยวกับไฝนะครับ ผมก็พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับไฝ เคยพูดเรื่องเหนียวเฮงลายมือ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับความฝันไปแล้ว แต่หัวข้อใหม่ที่ผมจะมาพูดในวันนี้แล้วก็เป็นหัวข้อทีเด็ดทีเดียวเพราะมีรูปให้ดูวันนั้นมีคนเคยถาม ว่าทำไมไม่มีรูปให้ดูในเรื่องโหงวเฮ้งวันนี้มีรูปแล้วนะครับผมให้ดูชีตก็คือตำแหน่งไฝดีและไฝร้าย บริเวณใบหน้า อาจจะมีหัวข้อที่2หัวข้อที่3ตามมาเกี่ยวกับเรื่องไฝแต่วันนี้เรามาพูดว่าดีร้ายไฝดีร้ายบนใบหน้าว่าเป็นอย่างไร อันนี้ดีร้ายนะครับผมอาจจะมี2 3อะไรก็แล้วแต่ เดี๋ยวผมให้ดูชีตนะครับผมว่า ไฝดีไฝร้ายเนี่ยคือ นี่ครับ อันนี้เห็นหน้าชัดเจนนะก็เป็นรูปคนมองเห็นเป็นรูปคนนะเป็นรูปหน้าคนนะผมจะบอกว่าไฝดีและไฝร้ายเนี่ย เรื่องไฝมีมาแต่โบราณแล้ว ซึ่งเป็นสิ่งที่เชื่อถือได้ แต่อย่างหนึ่งคือเราสามารถที่จะแก้ดวงได้ด้วยเรื่องไฝนี่ถามว่าแก้ยังไง ผมก็บอกว่าถ้าคุณมีลักษณะไฝดีไฝร้าย ถ้าเป็นไฝร้ายก่อนนะไฝร้ายคุณก็แค่ไปจี้ไฝออก หรือทำศัลยกรรมอะไรพวกนี้เป็นสิ่งที่สามารถแก้ไขฝ่าดวงชะตาได้ ก็คือไปจี้ไฟออก แต่ถามว่าจะออกหรือไม่ออกความจริงถ้าคุณยังกำไม่หมดหรือว่ายังไม่สามารถที่จะคลี่ปมตรงนั้นได้ ก็คือยังไม่สามารถที่จะเอาดวง ร้ายๆอะไรตรงนั้นออกได้เนี่ย ไฟมันจะเกิดขึ้นมาใหม่ยกเว้นคุณจะไปทำบุญทำทานแก้ดวงอะไรยังไง ก็คือด้วยการทำบุญนั่นแหละคือไปจี้ไฟออกนี่ผมบอกเคล็ดนะก็คือไปจี้ไฟออกแล้วก็ไปทำบุญทำทาน เพื่อให้ มันจะสามารถทำให้การสะเดาะเคราะห์หรือแก้กรรมตรงนั้นเนี่ยทำให้ไฟมันออกไปได้อย่างสนิทแล้วมันจะไม่ขึ้นมาใหม่เป็นเรื่องมหัศจรรย์อย่างหนึ่งเรามาพูดถึงไฝเลยนะ ผมจะบอกว่าไฝบริเวณหน้าผากนี้ไม่ใช่อยู่ตรงซ้ายไม่ใช่อยู่ตรงขวานะมันอยู่ตรงกลางถ้าไฝกลางหน้าผากเลยผมจี้ให้ดูเป็นแบบ สีแดงนะผมใช้เพื่อให้เห็นได้ง่ายแต่ความจริงแล้วไฝต้องเป็นไฝดำ ผมจะไม่พูดถึงกรณีไฝแดงหรือว่าปานแดงอะไรต่างๆเป็นไฝดำเท่านั้น และไฝที่อยู่ตรงกลางหน้าผากหลายคนอาจจะเคยสงสัยว่าไฝกลางหน้าผากเป็นอย่างไรไฝกลางหน้าผากสงสัยไหมว่ามันส่งผลได้อย่างไร คุณจะเคยเห็นบางคนเหมือนกับเป็นเจ้าแม่กวนอิมแบบมีไฝกลางหน้าผากอะไรยังไงมันหมายถึงผมจะบอกว่าคุณน่ะมีผู้สนับสนุนไฝกลางหน้าผากนะไม่เอาตรงข้างอะไรนะ ผมจะบอกว่าคุณมีผู้สนับสนุนที่ดีหมายถึงคุณน่ะโชคดีมากที่คุณมีไฝดำอยู่กลางหน้าผากหมายถึงสามารถที่จะ พึ่งพาอาศัยคนรอบตัวได้หมายถึงว่า ชีวิตคุณเนี่ย จะมีไม่ว่าจะญาติพี่น้องพ่อแม่หรือแม้กระทั่งภรรยาคู่ครองจะเป็นคนดีช่วยเหลือเกื้อกูลคุณ เพราะฉะนั้นไฟต้องอยู่ตรงกลาง แต่ถ้าไฟอยู่ เนี่ย ไฟต้องอยู่ตรงกลาง ถ้าทางซ้ายทางขวา หมายถึงถ้าเอาผมจะบอกว่าถ้าทางซ้ายก่อนนะดีปานกลาง ถ้าไฟมันมาอยู่ทางซ้าย อันนี้หน้าคุณเลยนะเอาตามหน้าคุณเลยนะ ไม่ใช่ตามหน้าในรูปนะผมอาจจะมีกลับข้างกับอะไรบ้าง แต่คือหน้าคุณถ้าเกิดไฟอยู่ทางซ้าย ไฟตรงเนี้ยไฟผมชี้ให้ดูเนี่ยอยู่ทางซ้ายของหน้าผาก แสดงว่าดีปานกลาง ความหมายที่ผมพูดมาอาจจะลดหลั่นลงไปว่าเป็นปานกลาง แต่ถ้ามันอยู่ ตรงด้านขวา ไม่ใช่อยู่ทางด้านซ้าย มันไปอยู่ทางด้านขวา ไม่ดีครับผม ความลดหลั่นในที่นี้ที่ว่ามันจะดีสุดยอดว่ามีคนคอยเกื้อหนุนอุปถัมภ์หรือช่วยเหลือคุณ หรือบางทีชีวิตบั้นปลายจะดีที่ว่าอยู่ตรงกลางเนี่ย ถ้ามันไปอยู่ทางด้านขวาเมื่อไหร่ มันจะกลายเป็นสิ่งที่ไม่ดี หมายถึงมันจะลดทอนลงไปเต็มที่เลย แต่ถ้ามันอยู่ด้านซ้ายก็ถือว่าปานกลาง ถ้ามันอยู่ตรงกลางก็ถือว่าดีสุดยอดนะครับผมเป็นลักษณะพิเศษ แล้วผมจะบอกว่า เรามาดูตรงนี้ดีกว่า ไฟใต้คิ้ว ไฟใต้คิ้วอยู่ตรงนี้ สมมติคิ้วคุณอยู่นี่ แต่ไฟมันอยู่ใต้คิ้วอย่างนี้นะ ไฟมันอยู่ใต้คิ้ว ใต้คิ้วตรงบริเวณนี้นะ อันเนี้ยเนี่ยที่ผมชี้ให้ดูเนี่ย ไฟใต้คิ้วตรงเนี้ย มันหมายถึงว่าชีวิตรุ่งเรือง ผมจะบอกว่า มันหมายถึงชีวิตคุณนะสามารถที่จะรุ่งเรืองขึ้นได้ สามารถที่จะเจริญเติบโตขึ้นได้ ไกลกว่าชาวบ้าน แต่ผมจะบอกว่าศัตรูคุณเยอะ หมายถึงคุณเป็นคนเกิดมาบางคนเนี่ย ถ้าฝ่ายคุณอย่างที่ผมบอกว่าอันนี้พอเข้าใจนะครับ ผมว่ามันอยู่ตรงนี้ก็คือใต้คิ้วนะครับผมไฟใต้คิ้วมันชีวิตรุ่งเรือง คุณจะเป็นคนที่เหมือนกับว่ามีอะไรในชีวิตเนี่ยที่จะถีบคุณผลักคุณไม่ให้คุณอยู่เฉยๆ คุณจะต้องก้าวต่อไปเรื่อยๆ หมายถึงว่าชื่อของคุณเนี่ย เขาเรียกว่าไม่ทำไม่ได้ คุณจะต้องลุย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 ต่อไปเรื่อยๆ เพื่อชีวิตคุณก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆ เหมือนจะเป็นคนมีอุปสรรคในชีวิต เพื่อที่จะว่าให้คุณเนี่ยท้าทายคุณให้คุณเนี่ยก้าวต่อไปเรื่อยๆ บางคนที่ว่าเป็นลักษณะเนี่ยเป็นผู้หญิงแกร่ง เป็นผู้ชายที่หมายถึงว่าต้องมีบททดสอบในชีวิตเพื่อให้คุณไต่เต้าไปสูงขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นศัตรูคุณจะเยอะ ศัตรูคุณจะเยอะ เพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าคนที่มีฝ่ายลักษณะที่ผมพูดเมื่อกี้ที่ว่าอยู่ เนี่ยใต้คิ้วเนี่ยจะลำบาก แล้วก็มีอุปสรรคท้าทายเยอะ มีศัตรูเยอะ แต่ว่าห้ามประมาทเด็ดขาด ถ้าประมาทมันเขี่ยคุณทิ้งลงทันที นี่คือลักษณะของไฟแบบนี้ ต่อไปผมจะบอกว่า ลักษณะไฝหัวคิ้ว หัวคิ้วนี่ใต้คิ้วนี่หัวคิ้วอยู่บริเวณบนอย่างเงี้ย สมมตินี่เป็นคิ้วนะ นี่มันจะอยู่หัวคิ้วนี้ มันหมายถึงอะไร ผมจะบอกว่า คุณจะเป็นคนที่มีโชคลาภ ผมจะบอกว่าผู้ชายไฝบริเวณตรงหัวคิ้วเนี่ยเป็นไฝที่ดีมากคุณมีโชคลาภผู้หญิงเอาผู้ชายก่อนนะผู้ชายเป็นคนที่มีโชคลาภสูง แล้วก็โชคลาภในที่นี้หมายถึงโชคลาภในด้านของเนื้อคู่โชคลาภของการแต่งงานโชคลาภของแบบว่าโชคดีในชีวิตคู่เพราะฉะนั้นผู้หญิงจะมีโชคลาภอย่างฟุกๆผู้ชายมีโชคลาภในด้านของโชคลาภวาสนาเกี่ยวกับเนื้อคู่มีผู้หญิงคอย ช่วยเหลืออุปถัมภ์และในที่นี้ยังหมายถึงผู้หญิงเนี่ยคุณจะได้ถ้าเป็นผู้ชายนะ ผู้หญิงคุณจะได้แบบ เนื้อคู่ในอุดมคติเป็นเนื้อคู่ที่แบบว่าช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นชีวิตคู่ครองที่ดีแต่ถ้าเป็นผู้หญิงคุณจะได้โชคลาภแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวบ่อยๆโชคลาภแบบฟุกๆก้อนใหญ่ๆบ่อยๆนะครับผมอันนี้ถือเป็น โชคลาภที่ดีทีเดียวสำหรับทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงแต่ผู้ชายจะเป็นโชคลาภในด้านของเนื้อคู่มากกว่า แต่ต่อไปเรามาดูด้านนี้นะครับผม ไฝที่หางตาซ้าย นะผมหางตาซ้ายอยู่ ตรงนี้ครับผมหางตาซ้ายหางตาซ้ายอยู่ตรงบริเวณนี้หางตาซ้ายนะครับผมหางตาซ้ายหางตาซ้ายคุณอยู่ตรงนี้นะผมอยู่ตรงนี้ความจริงนี่ตามความเป็นจริงจะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงหางตาซ้ายผมจะบอกว่า หางตาซ้ายเนี่ย ถ้าเกิดคนที่มีไฝตรงหางตาซ้ายผมจะบอกเป็นคน มันจะเขาเรียกว่า ผมใช้คำนี้ดีกว่านะเป็นคนที่เรียกว่ามีดีและไม่ดีในตัว มันหมายถึงอะไรข้อดีผมจะบอกว่าข้อดีคุณเป็นคนเก่งมีความฉลาด มีสติปัญญาที่ เลิศเลอ perfect ผมใช้คำนี้ก็แล้วกันเป็นคนค่อนข้างสุภาพด้วยเป็นคนฉลาดมีไหวพริบปฏิภาณที่ดีแต่ผมจะบอกว่าข้อเสียล่ะ เป็นคนเก่งอ่ะพูดง่ายๆเราเปรียบเทียบง่ายๆว่าถ้าเกิดคุณมีไฝที่หางตาเหมือนกับคนที่มีไฝแบบอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับ เราเปรียบเทียบง่ายๆกับไฝเจ้าน้ำตาก็แล้วกันที่เราเห็นแบบเนี้ยแต่ผมจะว่าไฝแบบนี้ที่เราบอกเฮ้ยมีไฝตรงบริเวณหางตาตรงนี้หาคู่ยากหรือเปล่าหรือว่าเป็นคนที่ไฝเจ้าน้ำตาเป็นคนที่มีความทุกข์เรื่องคู่ผมจะบอกอะไรบางอย่างว่าคนพวกนี้เก่งทั้งหมด คนพวกนี้มักจะมีความสามารถมีทักษะอะไรที่เฉลียวฉลาด นะครับผมเพราะฉะนั้นผมจะบอกว่า เป็นคนเก่งอ่ะแต่ผมจะบอกว่าไฝหางตามีทั้งหางตาอีก มีลักษณะหนึ่งนะแต่ผมจะบอกว่าเรามาดูที่ไฝที่หางตาซ้ายก่อน หางตาซ้ายอยู่ตรงนี้นะครับผมหางตามันตรงหางตาเพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าข้อเสียฝักใฝ่ในกามอารมณ์ครับข้อเสียฝักใฝ่ในการอารมณ์ใจร้อนวู่วามแล้วก็มักเดือดร้อนเพราะเพศตรงข้ามแนะนำนะครับว่าเวลาคุณจะเลือกคบใครเลือกคบให้ดีๆและอย่างหนึ่งคือผมจะบอกอะไรที่มัน บอกอย่างหนึ่งนะว่าถ้าคุณเลือกคบคนที่หน้าตาหรือเป็นคนที่แบบว่าด้อยกว่าคุณบางทีมันจะไปได้ด้วยดีกว่า เพราะว่าบางที เขาเรียกเป็นเนื้อคู่ที่ถูกโฉลกสำหรับคนลักษณะแบบนั้น แต่ถ้าคุณไปเอาคนที่มีความอินดี้หรือ artist มันจะไปด้วยกันยากสำหรับคนที่มีลักษณะ ไฝอยู่ หางตาซ้ายนะครับผมหางตาซ้ายอยู่ตรง อยู่ตรงนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นเรามาดูตรงไหนอีก ผมจะเริ่มตั้งแต่ด้านบนไปด้านล่างนะครับผมก็ตอนนี้เราไปตรงหน้าผากแล้วไปตรงด้านนี้แล้วด้านนี้แล้วด้านนี้แล้วนะครับผมเรามาดูตรงด้านนี้บ้าง มันเรียกว่าไฟที่ขมับ ถ้าผมไฟที่ขมับ คล้ายๆกับเหมือนกับหางตา ซ้ายนั่นแหละแต่มันอยู่ที่ขมับขมับในที่นี้อยู่ตรงไหนขมับจะอยู่บริเวณนี้ไม่ว่าด้านซ้ายด้านขวาก็ได้นะมันจะอยู่ตรงนี้แต่มันจะอยู่ที่ขมับขมับอยู่บริเวณนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นไฟที่ขมับผมจะบอกว่าคนที่มีไฟที่ขมับเนี่ยค่อนข้างที่จะรักสงบรักการศึกษาชอบเรียนรู้แล้วก็สร้างความสุขเก่ง ผมจะบอกว่าเป็นฝ่ายที่ดีเรียกว่าฝ่ายที่ดีก็แล้วกันเพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าคุณจะสามารถสร้างความสุขสร้างอิสระเป็นคนรักอิสระก็จริงรักความสงบก็จริงแต่ผมจะบอกว่า บางทีชีวิตและครอบครัวคุณจะมีความสุขตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นฝ่ายไม่ดีนะแต่พอเวลาที่เรามาเปรียบเทียบกันนะ ไฟตรงเนี้ย เห็นไหมคือตรงเนี้ยมันกลับเป็นไฟที่ดีแต่เพิ่นว่าตรงนี้มองมันลึกไม่ถึงขมับไง เพิ่นว่าตรงเนี้ยถ้าเกิดเรามาชี้เห็นหน้าจริงมันจะตรงเนี้ยเป็นขมับของคุณถ้ามีไฟตรงขมับตรงนี้กลับดีแต่ข้อเสียคือเป็นคนที่รักสงบในที่นี้หมายถึงเป็นคนอินดี้แต่ในที่นี้ตรงอินดี้ผมจะอธิบายก่อนว่าอินดี้ในที่นี้หมายถึงเป็นคนโลกส่วนตัวสูงแต่คุณกลับมีชีวิตคู่เป็นคนที่กลับมี ชีวิตที่โอเคและมีความสุขมากกว่าสำหรับคนหลายๆคนที่มีความ เก่งกาจในตัวเองหลายๆเรื่องที่ว่าเป็นคนมั่น แต่คุณไม่ได้เป็นคนมั่นนะคนนี้ที่ว่าเป็นคนโลกส่วนตัวเป็นคนที่รักสงบเป็นคนที่รักการศึกษาเรียนรู้กับเป็นคนที่ชอบแสวงหาอะไรใหม่ๆด้วยซ้ำแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าสร้างความสุขให้กับคนรอบตัวได้ง่ายแล้วก็สร้างความสุขให้กับชีวิตของตัวเองได้เนี่ยแหละถึงจะบอกว่าไฟตรงเนี้ย ที่ว่าตรงขมับเนี่ยขมับเนี่ยกลับดีความจริงไม่ต้องให้ดูรูปว่าเดี๋ยวผมชี้แต่ละจุดของหน้าตาผมให้เอง และอย่างหนึ่งคือเรา ชี้ไปเกือบหมดแล้วต่อไปเรามาดูไฟตรงจมูก ตรงไฟตรงจมูกเนี่ยผมจะบอกว่าอยู่ที่ปลายจมูกนะอยู่ที่ปลายจมูกตรงว่าปลายจมูกอยู่ตรงนี้อ่ะผมชี้ให้ดูเลยก็ได้ตรงว่าปลายจมูกคุณอยู่ตรงนี้เนี่ยไม่ต้องสมมุติหรอกก็ตรงเนี้ยปลายจมูกไฟที่ปลายจมูกหมายถึงร่างกายคุณจะอ่อนแอไฟตรงนี้เป็นข้อจมูกเป็นพื้นฐานของชีวิตนะผมจะบอกว่าโง่เฮงที่สำคัญที่สุดเพราะมันอยู่ตรงกลางไง เดี๋ยวปิดรูปสักแป๊บหนึ่งเพราะว่าผมจะบอกว่าจมูกเนี่ยเป็นพื้นฐานเป็นรากฐานเป็นรากเหง้าของชีวิตความจริงจมูกเนี่ยคือเรื่องเงินเงินทองทองก็ได้เรื่องของ พื้นฐานสุขภาพพื้นฐานตัวตนพื้นฐานศักยภาพทั้งหมดพื้นฐานการหาหล่อเลี้ยงชีวิตมันอยู่ที่จมูกทั้งหมด ไม่ใช่แค่เรื่องไฝถ้าจมูกของคุณเสียเช่นจมูกเบี้ยวจมูกบินจมูกงอหรือแม้กระทั่ง จมูกเนี่ย เล็กจมูกแหลมมากเกินไป ชีวิตคุณในเรื่องการเงินการทองความรักอะไรต่างๆจะไม่ดีทั้งหมดแต่ไอ้ทะลึ่งไฝมันอยู่ตรงเนี้ยไฝดำ ความจริงผมเน้นไฝดำนะความจริงจะเป็นไฝแดงก็ได้แต่ว่า เรามาพูดถึงไฝดำถ้าเกิดตรงเนี้ยผมจะบอกว่าจมูกมีไฝตรงปลายนะถ้ายิ่งใหญ่ยิ่งแล้วใหญ่ ก็คือยิ่งถ้ามันไฝยิ่งเบิ่มหรือไฝใหญ่เนี่ยยิ่งไม่ดีมันหมายถึงว่าร่างกายของคุณจะอ่อนแอแล้วก็มักจะต้องหาหมออยู่บ่อยๆเพราะฉะนั้นวิธีที่คุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตมันก็จะยิ่งน้อยลงเพราะว่าร่างกายคุณไม่แข็งแรงก็ทำให้หาความสำเร็จในชีวิตความเจริญในชีวิตเนี่ยยิ่งหายากใหญ่เลยเพราะฉะนั้นข้อแนะนำผมจะบอกว่าเรามาแก้กันเลยดีกว่าแก้ดวงกันเลยดีกว่าว่า ใส่ใจสุขภาพ มันออกกำลังแล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์ดูแลสุขภาพเยอะถ้าคุณรู้ว่าสุขภาพคุณไม่ดีคุณไป นอนดึกแล้วคุณก็ไป กินเหล้าบ่อยๆอะไรอย่างนี้แล้วก็อย่างหนึ่งคือฝืนร่างกายตัวเองบ่อยๆทำแต่งานการงานนะทำแล้วมันดีแต่ถ้าเกิดฝืนมากเกินไปโดยที่ผิดวิธีมันก็ทำให้แทนที่ทุกอย่างจะได้ดีกลับเสียหรือบางทีก็ไปทำร้ายร่างกายตัวเองมันก็ไม่ดีอ่ะ เพราะฉะนั้นถามว่าพยายามเป็นสุขให้เยอะๆเป็นสุขในที่นี้หมายถึงพยายามทำให้ตัวเองมีความสุขทุกอย่างก็จะดีนะครับผมทุกอย่างก็จะดีทุกอย่างก็จะสิ่งดีๆก็จะประดังเข้าหาตัวคุณเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญที่สุดถ้าเกิดใครมีไฝหรือว่ามีจุดอะไรที่จมูกหรือว่าจมูกเบี้ยจมูกแหว่งมันไม่ดีต่อชีวิตเป็นหลักเลยนะข้อนี้สำคัญที่สุดแต่ถามว่าเดี๋ยวนี้ยุค 5G นะ หรือ 6G ต่อไปในอนาคตทุกอย่างจะง่ายขึ้นคุณมีระบบทำศัลยกรรมศัลยกรรมไม่ใช่เรื่องผิดศัลยกรรมเป็นสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิตมนุษย์ได้ถ้าเกิดคุณมีหมอดูที่พวกซินแสที่เขาสามารถเข้าใจชีวิตคุณเข้าใจในเรื่องต่างๆอย่างถ่องแท้ไม่ใช่เป็นซินแสกำมะลอที่แบบว่าสามารถแนะนำไกด์หรือโค้ชให้คุณถูกต้องก็สามารถเปลี่ยนชะตาชีวิตได้ในการที่แก้ไขถูกและพวกนั้นผมจะบอกว่า ไม่ใช่แค่รู้เรื่องดวงอย่างเดียวเขาจะต้องรู้เรื่องเกี่ยวกับจิตแพทย์ด้วยก็คือรู้เรื่องเกี่ยวข้องกับจิตวิทยาด้วยว่าทำไปแล้วออกมาโอเคไหมหรือยังไงพวกนี้เขาต้องรู้มีความรู้เรื่องจิตด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นถามว่าการทำศัลยกรรมเนี่ยแก้ดวงได้จริงๆสามารถแก้ว่าจมูกเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ถ้าเกิดทำถูกวิธีนะว่าทำออกมาแล้วใช่แบบนี้จริงๆแต่ผมจะบอกว่าถ้าคุณดวงไม่ถึงเช่นบารมีคุณยังไม่ถึงบางทีมันออกมาแย่นะมันเป็นเรื่องแปลก ผมจะบอกว่าไฟที่ บริเวณสุดท้ายนะครับผม อยู่ที่ มุมปากตรงนี้นะครับผมมันหมายถึงอะไร อันนี้ให้ดูอีกรอบ ให้ดูมุมปากนะครับผมมุมปากตรงนี้ ผมจะมองไฟที่ตรงนี้ดีมากๆแต่ผมจะบอกว่า ไฟตรงนี้มันกลับดีก็จริงแต่ว่า ผมจะบอกว่าข้อเสียมันก็มีผมจะบอกว่าทุกอย่างเป็นหยินเป็นหยางมีดีและมีร้ายในตัวเองเพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าไฟดีมุมบอกว่าคนคนนี้ที่มีไฟที่ตรงมุมปากส่วนมากมักจะเป็นคนมีบุญวาสนา ถ้าคุณหญิงคุณนาย คุณอยากเป็นนะคุณหญิงคุณนายคุณต้องมีไฝตรงบริเวณมุมปากตรงนี้แต่ความจริงข้อนี้คือข้อดี คุณจะเป็นคนที่คล้ายๆเหมือนเกิดมามีบุญวาสนามาแต่กำเนิดบางคนรวยมาแต่กำเนิดหรือบางคนอาจจะได้แต่งงานกับคนที่มีฐานะแต่ส่วนมากมักจะรวยมาแต่กำเนิดอยู่แล้วถ้าเป็นผู้ชายก็มีเงินใช้มีเงินกินมีเงินใช้มีวาสนาเรียกว่าเกิดมามีวาสนาซะส่วนใหญ่อะเป็นอย่างนี้มักจะมีวาสนาแต่ผมจะบอกว่าข้อเสียคือคนที่มีตังค์แล้วมันคืออะไรมีตังค์แล้วมันจะเป็นคนที่ค่อนข้างไม่ค่อยกระตือรือร้น เพราะฉะนั้น คนที่ไม่ค่อยกระตือรือร้นเนี่ยเหมือนกับเขาเกิดมาบนกองเงินกองทองแล้วเพราะคนที่มีไฝแบบนี้มักจะมีบุญวาสนานะมักจะนะเพราะตามความสถิตินะคนที่มีไฝบริเวณนี้ยิ่งมันอยู่ที่ความใหญ่ของตรงนี้ด้วยเป็นคนหาเงินง่ายและอย่างหนึ่งคือเป็นคนคิดว่าอะไรก็ง่ายๆชิวๆแล้วก็เป็นคนมักจะพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แล้วมักจะแบบว่า ได้เงินมาง่ายๆอะไรก็ง่ายไปหมดเพราะฉะนั้นถามว่าส่วนใหญ่คนพวกนี้มักจะเกิดอยู่ในกองเงินกองทอง ส่วนใหญ่นะแล้วแต่บุญวาสนาและฐานะของแต่ละคนด้วยไม่ใช่ว่า มันจะรวยทุกคนอะไรอย่างนี้แบบว่ามีเงินหลักร้อยหลักพันล้านอะไรกันหมดอยู่ที่บุญวาสนาแต่ละคนด้วยแต่ผมจะบอกว่าถ้าคุณมีเงินคุณจะเป็นยังไงคุณก็ถ้ารวยแต่กำเนิดอยู่แล้วคุณก็ไม่ได้คิดจะไปขวนขวายอะไรเท่าไหร่นี่คือข้อเสียจึงทำให้ไม่เติบโตเท่าที่ควร อันนี้ก็บ่งบอกถึงลักษณะไฝทั้งหมดแล้วอันนี้ก็ ผมเป็นหมอดูลายมือพี่ซีนะครับแล้วก็ตอนนี้มีสปอนเซอร์เข้าถ้าเกิดใครที่อันนี้อธิบายนิดนึงว่า นี่เป็นสปอนเซอร์ ของผมก็คือแบบว่าเริ่มมีสปอนเซอร์แล้วก็ผมก็ดีใจนะแต่ว่าใครที่มีน้องหมาน้องแมวที่กำลัง มีเลี้ยงอยู่นะก็ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้อันนี้ผมก็ให้ดูชื่อผลิตภัณฑ์รู้สึกว่าจะชื่ออะไรนะ เบียร์แพรอะไรทุกอย่าง อันนี้ความจริงเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดผมอธิบายก่อนว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเป็นสำหรับใครที่มีน้องหมาน้องแมวที่แบบว่าเป็นปลอกคอนะนี่เป็นปลอกคอสำหรับน้องหมาน้องแมวที่แบบว่า มีความตื่นกลัวตื่นกลัวในที่นี้หมายถึงตื่นกลัวว่าเวลารับส่ง ไปยังที่ต่างๆเช่นขนส่งหมาไปยัง โต๊ะขนส่งทางไกลหรือว่าไปทางเครื่องบินหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้หรือบางทีหมากัดกันหรือว่าอะไรอย่างนี้ที่แบบว่า หรือหมาตื่นหมาตัวนั้นเป็นหมาขี้ตื่นหรือแมวขี้ตื่นหรือเป็นแมวที่ขี้ระแวง สารตัวเนี้ยที่อยู่ในปลอกคอตัวเนี้ยเป็นปลอกคอชนิดเนี้ยก็จะเป็นสารที่เขาเรียกว่าสารฟีโรโมน สารฟีโรโมนตัวเนี้ยเป็นสารอย่างหนึ่งที่ สัตว์หรือมนุษย์ ทั้งสัตว์และมนุษย์แหละจะหลั่งออกมาเมื่อยามมีความสุขเพราะฉะนั้นไอสารตัวเนี้ยมันจะทำให้ใจเย็นและผ่อนคลายลงเหมาะสำหรับใช้สัตว์กับสัตว์ที่มีความตื่นกลัวหรือหวาดระแวงเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าน้องแมวของคุณเนี่ยจะมีความหวาดระแวง เพราะฉะนั้นใช้ตัวนี้จะทำให้ใจเย็นลงได้อันนี้เท่าที่เขาบอกผมมานะก็คือตัวเนี้ยเดี๋ยวข้างในกล่องมันจะเป็นอะไร อันนี้ผมไม่กล้าแกะนะแต่ข้างในจะเป็นปลอกคออยู่ ก็รีวิวประมาณนี้ ถ้าเกิดใครสนใจก็ ใช้กับสำหรับสัตว์ที่มีความตื่นกลัวในการเดินทาง แล้วก็สัตว์ที่ค่อนข้างขี้ตื่นสำหรับใครที่มีสัตว์หรือน้องหมาน้องแมวที่รับมาใหม่แล้วมีความตื่นกลัว ก็ให้เสริมสวมใส่ตั้งแต่ตอนที่แบบว่าเพิ่งย้ายเข้ามาเลยหรืออะไรยังไง จะลดความตื่นกลัวได้หรือยังไงสัตว์ที่ไม่ค่อยเชื่องอะอะไรอย่างนี้ดีกว่า ก็ให้สวมใส่แต่เน้นน้องหมาน้องแมวนะ แต่ในนี้มันบอกว่าน้องหมาไม่นี่ขนาดน้องหมาแบบน้องแมวก็น่าจะมีนะ ก็ใครสนใจก็ไปสั่งซื้อ อันนี้ความจริงจะสั่งซื้อติดต่อทางผมก็ได้นะ แต่ว่าหรือว่าจะไปหาซื้อก็ได้ อันนี้ให้ดูยี่ห้อนะครับผม ยี่ห้อเดี๋ยวอันนี้ให้ดูกันประมาณนี้ ก็ใครที่ ผมก็ติดต่อทาง Line OA ผมได้เลย ถ้าเกิดเขาให้ผมมาแบบว่าสั่งซื้อทางผมก็ได้ แล้วผมก็ บอกว่าไปสั่งซื้อทางนี้ ยังไงใครสนใจก็ติดต่อเราเองผมมาได้ ถ้าจะซื้อทางผมนะ ก็ยังไงก็ติดต่อมาหาผมได้นะ ถ้าใครจะสั่งซื้อนี่ ใครมีน้องหมาน้องแมวที่รักและเลี้ยงอยากเลี้ยงอยู่นะ ก็ติดต่อมาหาผมได้ ผมก็มีหมาเลี้ยงอยู่เหมือนกันพันธุ์ปอมเมอเรเนียนนะ ก็ยังไงเขาก็ให้โฆษณา เพราะเห็นว่าผมเป็นคนรักหมาเหมือนกันนะครับผมแล้วใครที่ต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้เหมือนกันนะ ที่ไลน์ดี tharush256 หรือ Line OA ธารัต เราเอนะครับผม Line OA มี2ช่องทาง ฝากกดติดตามกดเป็นเพื่อนใน Line OA ด้วยเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะครับผม ผมมีวัตถุมงคลวัตถุหายากวัตถุทนสิทธิ์อะไรต่างๆ เกี่ยวข้องกับไม่ว่าจะเป็นไม้แพงยุดาไม้ของทนสิทธิ์ต่างๆ ก็นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้เป็นไม้เลือดมังกรนะครับผม อันนี้เป็นนี่เพิ่งซื้อมานะครับ ผมไม่เกี่ยวกับสินค้าที่วางจำหน่ายนะครับผม อันนี้ที่เป็นไม้พญางิ้วดำนี่เป็นสินค้าของทางร้านเราเองไม่เกี่ยวกับสปอนเซอร์นะ อันนี้เป็นสินค้าที่ผมมีก็เป็นวัตถุทนสิทธิ์นะครับผมเป็นไม้พญางิ้วดำสัพพมงคลนะครับผมอันนี้สักยันต์สัพพมงคล ก็ติดต่อมาได้ที่ทาง Line OR เหมือนกัน Line OR ไอ้ Line OA นะครับผม Line OA ก็ทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง ใครที่ต้องการดูหมอดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีทละ256ที่ทิ้งลิงก์ไว้ด้านไอ้ที่ทิ้งข้อความไว้ด้านล่างหรือ Line OA นะครับผมก็ติดต่อทักมาได้ ดูลายมือพี่ซี2อย่าง หรือจะดู อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ก็รายละเอียดเลยอะไรก็ทักเข้ามาผมจะส่งรายละเอียดไปให้ ทาง Line OA หรือจะเป็น Line ทาระ26ก็ได้นะครับผมพอดู speakerphone โทรไลน์กัน หรือจะขอรายละเอียดสำนักงานมาได้ว่าจะมาดูที่สำนักงานมี แบบ VIP กับแบบธรรมดาที่สำนักงานนะครับผมก็ขอรายละเอียดขอสอบถามรายละเอียดมาได้ หรือจะยังไงก็ให้ผมเป็นคนส่วนตัวเป็นคนที่จริงจัง เป็นคนที่แปลว่าแก้ไขปัญหาส่วนตัวให้กับคุณไปเลยว่ามีธุรกิจการงานการเงินอะไรต่างๆ ของคุณที่คุณอยากจะพัฒนาก็ประมาณนี้ให้ว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกดติดตามกด subscribe เพื่อให้ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่เกี่ยวกับคลิปผม วันนี้ขอลาเพียงเท่านี้ก็เพื่อญาติพ่อแม่พี่น้องคุณได้รับสิ่งดีกดแชร์ไปเยอะๆนะครับผมแค่นี้ครับใครสั่งซื้อไม้พยางยุดำหรือว่าติดตามของชนศิษย์ต่างๆ ของผมก็ นี่ครับไม้พยางยุดำสักยันตัวนี้เป็นยันทองคำจากทั่วประเทศนะ ก็เห็นไหมว่าเป็นสลักสีทองก็ค่อนข้างสวยเป็นไม้พยางยุดำนะครับผมหรือมีสินค้าอื่นๆที่เป็นของชนศิษย์ของแท้นะครับผมก็คือเป็นไม้แท้เป็นไม้หายากมีหลายชิ้นมากมีหลายแบบมากนะครับผมอันนี้ไม่ได้ขายนะครับนี่ไม้เลือดมังกรนะครับผมประมาณนี้วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับทักมา Line OA นะครับผมครับผมสวัสดีครับ